เฮ้ย ผมก็เข้าใจคุณนะครับ แต่แบบนี้มันก็เกินไป
ยังไม่เป็นไรหรอกนะ ถือว่ามาเดินเที่ยวสูดอากาศ
พวกเราสละเวลามาไกลแท้
ยังหรอกนะ เขายังไม่ได้ตอบปฏิเสธสักหน่อย เขายังคงคิดอยู่ ลางสังหรณ์ของฉันบอกแบบนั้น
ๆ ฮ่าคุณเนี่ยเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนเลยนะครับ
ไม่คิดเลยนะว่าจะมีพวกตำรวจอยู่บนรถไฟด้วยนะ ถ้าไม่อยากให้เพื่อนของแกตาย ลุกขึ้น ถอยหลังออกไปช้าๆ อย่าตุกติก ถ้าแกไม่ทำ สมองเพื่อนแกแหลกแน่
รู้แล้วน่ารู้แล้วน่าช้าๆใช่ไหม เฮ้ย อย่างนี้ต้องหาจังหวะช่วยตัวประกันซะแล้วสิ งั้นคิดแผน
ออกจากระยะยิงด้วยครับ
เฮ้อ เฮ้ยเฮ้ยเอาแบบนี้จริงดิ จากระยะนั้นน่ะนะ อยากเห็นเหมือนกันอยู่นะ ข่าวลือที่เขาว่ากันน่ะ เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ โห เมืองที่นี่สวยเป็นบ้า
เฮ้ยทำอะไรของแกวะ
คนเต็มไปหมดเลย
บอกว่าอย่าขยับไง แกอยากโดนเป่าสมองเป็นครั้งแรกใช่ไหมวะ
เฮ้ไม่สักหน่อย แค่ยืนตรงนั้นมันค่อนข้างอันตรายน่ะ
แกเตรียมใจที่สมองจะเละแล้วใช่ไหมวะ ไอ้ตำรวจ
ก็บอกแล้วมันอันตราย แต่ก็ดีไม่งั้นนายหัวเละเองแน่
โอ้ย เจ็บเว้ย อะไรของแกวะเจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บแค่นี้ไม่ถึงกับตายหรอก ถ้าไม่เอานายออกจากระยะยิง นายได้ตายแน่ๆ เพราะเขาเล็งที่หัวนาย
อย่าบอกนะว่าเขาคนนั้นเป็นคนยิงนะ จากระยะที่เขาอยู่ แต่เราอยู่บนรถไฟที่วิ่งด้วยความเร็วสูงเลยนะ
สงสัยข่าวลือจะเป็นเรื่องจริง แต่ว่านะ นี่เหรอคำตอบของนาย กระสุนเม็ดนี้นะ